สวัสดียามดึกๆ ครับก่อนนอน มื้อนี้ก็เลยได้นำเรื่องราวของนิทานเรื่องหนึ่งครับมาเล่าเว้าสู่กันฟัง เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า งูได้กัดไก่ตัวหนึ่ง และโดยพิษที่แผดเผาอยู่ในร่างกาย ไก่จึงได้แล่นหนีเอาตัวรอด เอาชีวิตรอดว่าเถาะไป กลับมายังคอกของเจ้าของ แต่ไก่ตัวอื่นๆ ครับกลับเลือกที่จะขับไล่เธอออกไป เพราะหยังวะติ เพราะย้านว่าพิษจะลามถึงตนเอง ไก่ตัวนั้นครับก็เลยได้ย่างกะเผลกกะเพกไป ย่างไปก็ฮ้องไห้ไปด้วยความเจ็บปวด แต่ว่าบ่ได้เจ็บปวดย้อนพิษงูดอกครับ แต่เพราะถูกทอดทิ้งจากพวกพ้องน้องพี่ในวันที่อ่อนแอที่สุดว่าเถาะไป ไก่ตัวนั้นครับก็ได้ย่างออกไป ลากขาเปียๆ ขาเปียๆ เป๋ๆ ที่ถืกพิษงู ไข้ก็ขึ้นโตกะสั่น ในคืนที่เหน็บหนาว หยดน้ำตาก็ไหลลงกับทุกย่างก้าวที่ย่างไป ฝูงไก่ในคอกก็แนมเบิ่งไก่ตัวนั้นไป จนร่างนี่เลือนลับสายตาไป บางตัวก็เว้าบอกว่า
เฮ้ย ปล่อยมันไปเถาะ เดี๋ยวมันก็ตายเถาะ บ่โดนดอก มันถืกพิษงู
เมื่อเธอหายลับไปไกล เหล่าไก่ต่างก็เชื่อว่าเธอคงตายไปแล้วละ บางโตถึงกับแนมขึ้นเทิงฟ้า หวังเห็นอีแฮ้งมันบินวน แต่เวลาผ่านไป มื้อหนึ่งครับ นกแฮมมิงเบิร์ดบินมาถึงคอกไก่ แล้วก็กล่าวบอกว่า เอ้อ ฟังเด้อ เอื้อยของพวกเจ้านี่ ลาวยังมีชีวิตอยู่เด้ ลาวอาศัยอยู่ในถ้ำ แต่ว่าก็บ่ไกลจากหม่องนี้ปานใดดอก ว่าซั่น บรรดาไก่น้องๆ ก็ถามนกตัวนั้นว่า
อ้าว ลาวรอดมาได้จั่งใด เพราะว่าลาวถืกงูตอดเด้ พิษงูก็สิบ่ตอดลาวตายแล้วหวาปานนี้
ว้าย บ่แม่นเด้ ลาวรอดละตั๊ว แต่ว่าตอนนี้ลาวหิวแฮง ลาวต้องการความช่วยเหลือ เอาอาหารไปสู่ลาวกินแหน่ติล่ะ ความเงียบเข้าปกคลุม ก่อนที่ขอแจ้โตแต่ละโตสิเว้าขึ้นมา
โอ้ย ข้อยไปบ่ได้ดอก ข้อยยากนำกำลังออกไข่อยู่
ไก่ตัวหนึ่งว่า ส่วนอีกตัวหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย ข้อยยุ่งหลายตอนนี้ หาข้าวโพด หาข้าวตอกดอก ยากนำหาอยู่หากินตอนเนี้ย ส่วนอีกตัวบอกว่า
ข้อยยากหลาย ยากนำลูกนำเต้าไก่ลูกข้อยหลายแฮง ข้อยจักไผสิดูแลไก่ลูกข้อย
สุดท้ายบ่มีผู้ใดยอมไปซอยเลย นกแฮมมิงเบิร์ดครับก็เลยบินไปยังถ้ำด้วยมือเปล่า เวลาผ่านไปและมื้อหนึ่ง นกฮัมมิงเบิร์ดกลับพร้อมข่าวเศร้ามาบอกว่า เอื้อยของเจ้าหั่น ลาวได้เสียแล้วเด้อ เสียชีวิตแล้ว ลาวตายอย่างเดียวดายอยู่ในถ้ำ บ่มีผู้ใดอยู่เคียงข้างลาวเลย บ่มีผู้ใดฝังศพหรือฮ้องไห้ให้เธอเลย ทันใดนั้น ความรู้สึกก็อึ้งปกคลุมคอกไก่ขึ้นมา ไก่ที่เคยออกไปไข่ก็หยุดวางไข่ ไก่ที่หาข้าวโพดก็ถิ่มเมล็ดไว้ ไก่ที่ดูแลลูกเจ้าของก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่างชั่วขณะ เพราะความเสียใจเจ็บยิ่งกว่าพิษใดๆ เป็นหยังพวกเฮาเนี่ยคือบ่ไปให้เร็วกว่านี้ พวกมันถามกันเอง แล้วพวกมันทั้งหมดก็ย่างออกไปยังถ้ำด้วยน้ำตาและก็ความเสียอกเสียใจ ตอนนี้พวกมันมีเหตุผลที่จะไปหาเธอ แต่ว่ามันก็สายไปแล้ว เพราะเมื่อไปถึงถ้ำพวกมันบ่พบแม้แต่เงาของไก่ตัวนั้นเลย มีเพียงจดหมายหนึ่งใบที่เขียนไว้ว่า ในชีวิตนี้หลายครั้งผู้คนบ่ยอมแม้แต่จะเดินข้ามถนนเพื่อซอยคุณตอนที่ยังมีชีวิต แต่ยอมเดินข้ามโลกเพียงเพื่อมางานศพของคุณเมื่อคุณตาย และน้ำตาส่วนใหญ่ในงานศพบ่ได้เกิดจากความโศกเศร้า แต่เกิดจากความรู้สึกผิดและความเสียใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจั่งใด ลองคอมเมนต์มาให้ฟังแหน่ครับ ขอบคุณครับที่รับฟังเรื่องราวของนิทานเรื่องนี้จนจบ และคอมเมนต์ให้ฟังแหน่เด้อ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับที่รับฟัง สวัสดีครับ